Math Learning by ครูจิ๊บจิ๊บสวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของการอ่านการเขียนและการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ นั่นคุณครูเอาพิซซ่าถาดเบ้อเร่อมาฝากเด็กๆนะคะ วันนี้พิซซ่าถาดนี้คุณครูถามหน่อยว่าแบ่งเป็นกี่ชิ้น ใช่แล้วค่ะ แบ่งเป็นแปดชิ้น เด็กๆมาดูว่าในแปดชิ้นนี้เราจะเขียนในรูปเศษส่วนและเราจะมาอ่านในรูปของเศษส่วนได้อย่างไร เรามาดูกันนะคะ พิซซ่าถาดนี้แบ่งออกเป็นแปดชิ้นใช่ไหมคะแปดชิ้นนี้คุณครูแบ่งให้เด็กๆไปแล้วหนึ่งชิ้น แบ่งเพิ่มอีกไหมคะ เพิ่มอีกค่ะ มีอีกนะคะ แบ่งไปด้วยกันทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ แบ่งไปด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้น เรามาดูกันว่าเราจะเขียนในรูปของการอ่านเศษส่วนได้อย่างไร สี่ส่วนแปดตัวนี้เรามีคำที่จะบอกให้รู้ว่าสี่อ่านว่าอย่างไรและแปดอ่านว่าอย่างไรนะคะสี่อ่านว่าตัวเศษ แปดอ่านว่าตัวส่วนใช่แล้วค่ะแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าคำอ่านที่ถูกต้องของเขาอ่านว่าอย่างไรกันนะคะคำอ่านที่ถูกคือ เศษสี่ส่วนแปดถูกต้องค่ะ เราอ่านเศษส่วนเป็นแล้วทีนี้เราจะมาเขียนในเรื่องของเศษส่วนนะคะคุณครูก็เอาพิซซ่ามาฝากเด็กๆอีกแล้วหนึ่งถาดเบ้อเร่อนะคะถาดนี้แบ่งออกเป็นกี่ชิ้นคะเด็กๆใช่แล้วค่ะแปดชิ้นแปดชิ้นที่คุณครูให้ไปแบ่งให้เด็กๆทานไปหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นแล้วก็สี่ชิ้นใช่ไหมคะพิซซ่าสี่ชิ้นนี้ถ้าเขียนในรูปเศษส่วนสี่จะอยู่ตำแหน่งไหนคะเด็กๆถูกต้องค่ะจะต้องอยู่ด้านบนใช่ไหมคะด้านบนของเราคือเลขสี่ นี่คือวิธีการเขียนในรูปของเศษส่วนนะคะพิซซ่าแปดชิ้นทานไปสี่ชิ้นเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษสี่ส่วนแปดเหมือนที่เด็กๆเห็นตอนนี้ใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูกันว่าเราอ่านและเขียนเศษส่วนแล้วเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้อย่างไรค่ะ อ้าวเรามาเปรียบเทียบเศษส่วนกันนะคะว่าในกรณีที่ตัวส่วนก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างของเขาเท่ากัน เราจะเปรียบเทียบอย่างไรอ้าวมาดูนะคะคุณครูมีพิซซ่ามาให้สองถาด สองถาดนี้แบ่งจำนวนชิ้นเท่ากันใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะแบ่งเท่าๆกันเลยกี่ชิ้นคะ ถูกต้องค่ะแบ่งออกมาเป็นแปดชิ้นเท่ากันเลยทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆทานถาดที่หนึ่งคุณครูจะแบ่งให้เด็กๆทานกี่ชิ้นมาดูกันนะคะ ไปแล้วค่ะกี่ชิ้นเอ่ย ถูกต้องค่ะสองชิ้น ถาดที่สองมาดูนะคะว่าคุณครูจะให้เด็กๆทานกี่ชิ้นเอ่ย กี่ชิ้นคะ ใช่แล้วค่ะสามชิ้นค่ะ เราเขียนในรูปเศษส่วนออกมาเป็นเศษสองส่วนแปดและเศษสามส่วนแปดใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆเปรียบเทียบได้ไหมคะว่าเศษสองส่วนแปดและเศษสามส่วนแปด เราจะใช้เครื่องหมายในการเปรียบเทียบคือเครื่องหมายน้อยกว่าและมากกว่าเด็กๆคิดว่าเครื่องหมายที่เด็กๆจะนำมาใช้ควรเป็นเครื่องหมายอะไรคะ เวลาเปรียบเทียบในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันเด็กๆสังเกตที่ตัวเศษใช่หรือไม่ใช่แล้วค่ะตัวเศษด้านหนึ่งคือสองอีกด้านหนึ่งคือสามใช่ไหมคะเปรียบเทียบได้หรือยังคะใช่แล้วเครื่องหมายที่เด็กๆตอบมาถูกหรือผิดเด็กๆมาดูกันเลย เครื่องหมายอะไรน้อยกว่าถูกต้องเลยค่ะเห็นไหมล่ะคะว่าวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนไม่ยากอย่างที่เด็กๆคิดไว้ใช่ไหมคะอ่าเพราะอะไรเพราะตัวส่วนเท่ากันเราเปรียบเทียบตัวเศษได้เหมือนกับเปรียบเทียบจำนวนเต็มปกติใช่ไหมคะวันนี้ Math Learning by ครูจิ๊บจิ๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย